สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ดู ท้องฟ้าค่ะ วันนี้มาเก็บ ผักบุ้งนะคะ เลิกงานแล้วแวะมาดูผักบุ้ง นี่ดอกไม้สวยจังเลย นี่กำลังจะออกดอก สีแดง เรามาดูผักบุ้ง ตรงโน้นเขาถางเสร็จแล้วนะคะนู่นตรงโน้น เขาถางเรียบร้อยแล้ว จอดจักรยานไว้โน่นค่ะ ตรงโน้น มาเดินดูผักบุ้งสิ เก็บสักกำ ผักเสี้ยนกระดองไว้แล้วค่ะทุกคน โอ้ดอกแอปเปิ้ล สวยงาม ฝนตกนะคะวันนี้ ดูพื้นยังเปียกอยู่เลย ทางนี้ก็ โอ้ย ตรงโน้นหน่อใหญ่ แต่ว่าเขาแก่แล้วนะคะเนี่ย นี่ เต็มเลย นี่ค่ะ ว้าว ดู นี่ค่ะอ่อนๆเราก็เอาอ่อนๆนะคะนี่ นี่ค่ะ อันนี้ไม่เอา ขึ้นสูงแล้วโอ้ไม่ได้มาดูหลายวัน ขึ้นสูงอ่ะ ดูค่ะ ใหญ่ๆบอกแล้วว่าเขาจะขึ้น ทีหลัง ดู ข้างใน นี่ค่ะ โอ้ยนอนข้างในนั่น โอ้ย มันขึ้นที่หลังต้นงามมากเลยทุกคน ดูค่ะ แมงมุม นี่ค่ะฮู้ นี่ อ้วนมากนี่ค่ะ นี่ โอ้ เยอะเลยค่ะขึ้นที่หลังนี่ ขึ้นที่หลังหน่อใหญ่ๆ โน้นขึ้นสูงแล้วดู เขาขึ้นที่หลัง ไม่ได้มานานดูค่ะเยอะมาก ไม่ได้มานานเลย ดูหน่อนี้ เบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน หน่อใหญ่มาก หาที่อ่อนๆนะคะ โอ้ ว้าว นี่ค่ะ ไปค่ะทุกคน ใส่ตะกร้า ตรงนี้ ตรงนี้พอแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างล่าง ดูข้างล่าง ตรงที่เก็บวันนั้นหน่อใหญ่ มาตรงนี้ โอ้โห ขึ้นยาว ขึ้นยาวหมดแล้วนี่ ดูค่ะ ที่เอาวันนั้นนะคะทุกคน ดูตรงนี้ค่ะ อุ้ย โอ้โห นี่ค่ะ ดู หน่อใหญ่มากดูค่ะทุกคน เอา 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 โอ้ยวางก่อน ดูหน่อนี้ค่ะทุกคน อ่า หน่อใหญ่มาก มันออก ออกเปรี้ยวๆนะคะทุกคน อืม แกงส้มนี่ ไม่ต้องใส่ ไม่ได้ ไม่ต้องใส่ไอ้นี่เยอะ ก็คงเปรี้ยวนะคะ ยังไม่ได้เคย เคยแกงเลยค่ะ ข้างในนี่ โอ้โห โน่นค่ะ ดูสักลากอยู่พี่น้อง โอ้โห สักลากอยู่ สักลากอยู่ โอ้ว้า พูดนะ โอ้ย หน่อใหญ่มากเลยทุกคน ดู เฮ้ย หน่ออ่อนๆ มึงค่ะ โอ้ย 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 ลม นี่ ตั้งกล้องก่อน อยาก อยากเข้ากล้องได้ล่ะ พี่น้อง อยากเข้ากล้องได้ล่ะ กล้องค่อยเอียงใช่ไหมคะทุกคน กล้องเอียงแม่นบ่ โอ้ย เบิ่งดูค่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ